สาธุสาธุค่ะ ขอให้ลูกมีอยู่มีกิน มีโชคลาภก้อนใหญ่ได้บ้านใหม่ด้วยเถิด ค่ะ เจี๊ยบก็ขออำนวยอวยพรนะคะ ให้สำเร็จนะคะ สมดังใจหวังทุกประการเลยนะคะ ก็คือให้หมั่นนะคะ บริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังนะคะ ตลอดเวลาที่นึกขึ้นได้ค่ะ คำว่าสัมมาอะระหังนะคะ เป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ บริกรรมทุกครั้งนะคะ ได้บุญทุกครั้ง บริกรรมทุกครั้ง จิตสว่างทุกครั้งนะคะ ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์นะคะ ก็ขอให้เรานะคะ มีพลังบุญนะคะ กำลังบุญจะเป็นตัวหนุนส่งเรานะคะ ทำให้ชีวิตของเราพบแสงสว่างทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ เมื่อกำลังบุญของเราถึงนะคะ เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมาอย่างง่ายๆสบายๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะหมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมีนะคะ ในทุกอนุวินาทีที่เรายังมีลมหายใจอยู่เลยนะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ